สถานที่แห่งนี้ก็คือโคกหนองนา CLM 15 ไร่ของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ซึ่งได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเปลี่ยนพื้นที่เกษตรเชิงเดี่ยวไร่สับปะรดที่แห้งแล้งกันดารเต็มไปด้วยสารเคมี หน้าแล้งก็น้ำแห้ง หน้าฝนน้ำป่าก็ไหลหลากโดยแบ่งพื้นที่เป็น 4 ส่วน ก็ 30% ก็คือได้ปลูกป่าสร้างสิ่งแวดล้อมให้กับโลก อีก 30% ก็เป็นนาข้าว แล้วก็คันนาทองคำปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก พืชผักผลไม้อุดมสมบูรณ์ อีก 30% ก็เก็บน้ำฝนไว้ใช้หน้าแล้ง ด้วยคลองไส้ไก่ ด้วยธนาคารน้ำแก้มลิงตามโครงการพระราชดำริ อีก 10% ก็เป็นฐานเรียนรู้ 9 ฐาน ด้วยน้อมนำหลักฐานเรียนรู้ทฤษฎีใหม่ของพระองค์มาเป็นตำราลงดินณสถานที่แห่งนี้ เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้พัฒนาคุณภาพชีวิตคนทุกช่วงวัย ได้พัฒนามาครบบันได 9 ขั้น คือขั้นพอกินพอใช้ พออยู่พอร่มเย็น ขั้นทำบุญทำทาน เก็บรักษาแปรรูปขั้นขาย ขั้นแผ่ขยายช่วยเหลือกันต่อๆไป แล้วก็เปิดให้โอกาสให้โคกหนองนาตรงนี้เป็นฐานแปรรูปผลผลิตสินค้าทางการเกษตร มีแปรรูปกล้วยในกลุ่มกล้วยคู่โลก แปรรูปสมุนไพรในกลุ่มสมุนไพร ฐานทำปุ๋ย พิมพ์กลุ่มแล้วก็กลุ่มหลายกลุ่มเข้ามาใช้ประโยชน์สร้างตลาดชุมชน เรียกว่ากาดคนต้นน้ำดอยอินทรีย์
มาเจือมาพอนะเจ้า มาพอจูตี้ของกินบ้านเฮาก็จะมีปีกล้วยปลาเนาะเจ้าเนาะ ตอนนี้ก็มีนักอยู่แล้วก็มีบะเป้าของเจ้าบ้าน ของกินเมืองเฮาแต่นะเจ้าเนาะอันนี้คือไม่ได้ใส่สารอย่างเลยนะเจ้า จะได้ก็ขอมาช่วยกันมาอุดหนุนนะเจ้า
แล้วก็ขั้นที่ 9 ขั้นแผ่ขยาย เป็นศูนย์เรียนรู้แผ่ขยายไปช่วยเหลือที่อื่นต่อๆไป เอากาดคนต้นน้ำเนี่ยผูกมิตรกับเพื่อนบ้าน ผูกมิตรกับคนทั้งตำบลคนรอบข้าง ให้เอาผลผลิตต่างๆเนี่ยมาจำหน่ายมาแลกเปลี่ยนมาขายเป็นรายได้สร้างสันติสุขสันติภาพให้กับโลกด้วยบันไดขั้นที่ 9 ปัจจัยแห่งความสำเร็จสู่ความยั่งยืนของโคกหนองนา CLM 15 ไร่ ดอยอินทรีย์แห่งนี้เนี่ยก็คือความสามัคคีเป็นแนวทางว่าต้องมีคุณธรรม 5 ประการ ก็คือมีความเพียรพยายาม มีความอดทน ไม่ใจร้อน ไม่พูดมาก และก็ไม่ทะเลาะกัน สรุปก็คือสามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทย เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มอบส่งต่อให้กับทุกภาคส่วนได้มาใช้ประโยชน์ ใช้พื้นที่เป็นตำราลงดินให้ยั่งยืนต่อไป